สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศหลังจากที่ฝนตกลงมาครับ เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง น้ำเต็มท่งเลยครับพี่น้อง นี่คือฮ่อมบ้านโซนหนองกลาง หนองเสียงน้อยพี่น้องนี่ เบิ่งน้ำพี่น้อง น้ำเต็มงานนาครับ ออกก็เบิ่งข้าวครับที่หว่านไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาพี่น้องนี่ ได้หกมื้อพอดีครับนี่ ตอนนี้กำลังขึ้นได้คานิ้วมือพี่น้องนี่ กำลังขึ้นครับ แต่ว่าน้ำมันขังอยู่ นี่ครับ ขึ้นดีอยู่พี่น้องนี่ หม่องน้ำบ่ขังขึ้นดีอยู่ <coughs> นี่ครับ เบิ่งติละพี่น้องน้ำ นี่ นี่ก็แม่นครับนี่ น้ำเต็มแล้วครับ ฝนตกดีแฮงพี่น้อง ศรีสะเกษ หกเจ็ดมื้อซ้อนแล้วครับนี่ ตั้งแต่หว่านข้าวมานี่ตกซุมื้อเลย <laughs> ผมว่ามันสิออกบ่น้อวะ เลยมาย่าง ก็เลยมาสำรวจเบิ่งนะ นั่น ออกอยู่พี่น้อง กำลังขึ้นครับ ให้พี่น้องชมวิวสวยๆนะ หนองเสียงน้อย พู้น พู้น พู้นครับ ตรงนี้หนองกลาง ตรงพุ้นหนองสุด ทางพุ้นก็เป็นบ้านกอแก้ว <laughs> เอา นี่ครับ คือบรรยากาศตอนเย็นๆครับ น้ำหลายครับพี่น้อง ปีนี้ถือว่าฝนดีแฮงครับ ศรีสะเกษ ซุมเพิ่นหว่านก่อนข้าวก็ยาวแล้วครับนี่ สบายเลย ตึงน้ำซะเลยครับ สบายสบาย <laughs> บรรยากาศหลังจากฝนตกครับพี่น้อง อากาศเย็นสบายครับผม เอา คลิปนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ